ค่ะเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยค่ะมีการยื่นหนังสือนะคะให้กับทางปลัดกระทรวงแรงงานเพื่อจะมีการขอขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำค่ะจาก300 บาทก็ไปอยู่ที่360 บาทเขาบอกว่าค่าจ้างนี้คงมาตั้งแต่ปี 2554 แล้วค่ะถ้าดูนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็มีบรรดาแรงงานนะคะแล้วก็คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยค่ะไปที่กระทรวงแรงงานโดยบอกนะคะว่าการยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการค่าจ้างก็เพื่อจะให้พิจารณาปรับขึ้นค่าแรงเท่ากันทั่วประเทศโดยมีตัวแทนจากกระทรวงแรงงานมารับหนังสือค่ะแล้วก็จะส่งต่อไปยังประธานคณะกรรมการพิจารณาค่าจ้างต่อไปนะคะถ้าดูจากการยื่นหนังสือในครั้งนี้คุณชาลีลอยสูงในฐานะรองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยบอกว่าต้องการที่จะให้ขยับจาก300 บาทเป็น360 บาทเท่ากันทั่วประเทศเพราะว่าการประชุมที่ผ่านมาในปี 2560 ที่จะใช้มีการปรับขึ้น 4 ถึง 60 บาทใช้เพียงแค่ 13 จังหวัดเท่านั้นค่ะ การขึ้นค่าแรงครั้งนี้นะคะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีการเสนอกัน2อัตราค่ะคือฝั่งของนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะคะนายจ้างเขาบอกขอขึ้นแค่15 บาทเท่านั้นแต่ว่านายจ้างเขาบอกว่าตรงนี้น่าจะเพียงพอแล้วแต่ลูกจ้างเขาบอกว่าไม่พอค่ะขอ60 บาทซึ่งตัวเลขดังนี้นะคะเขาบอกว่ามีตัวเลขที่รองรับกับการขอ60 บาทที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะว่ามาจากสมมติฐานอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าสมมติฐานที่คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานขอเพิ่มขึ้นมาเขาอิงจากส่วนใดบ้างค่ะโดยบอกนะคะว่ามีการทำสำรวจรายจ่ายของแรงงานไทยตั้งแต่ปี 2558 แล้วค่ะเขาบอกนะคะว่าเมื่อรวมนะคะกับค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม3มื้อแล้วมีค่าเดินทางค่าเสื้อผ้าค่ารองเท้าค่าไฟฟ้าหรือว่าพวกสาธารณูปโภคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกซึ่งตรงนี้ยังไม่รวมค่าผ่อนบ้านกับรถยนต์ค่ะปรากฏว่าแต่ละคนนะคะมีค่าใช้จ่ายรวมกันอยู่ที่360 บาท 72 สตางค์ค่ะตรงนี้แหละค่ะก็เลยเป็นที่มานะคะที่เขาขอขึ้นค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมาที่60 บาทนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะถ้าไปดูเรื่องหนี้กันหน่อยค่ะว่าแต่ละคนมีหนี้สินอย่างไรบ้างเพราะว่าพอมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องสำรวจหนี้กันต่อนะคะคณะกรรมการสมานฉันท์เขาก็บอกว่าสำรวจมาให้ด้วยค่ะหนี้ดังกล่าวของแต่ละคนหรือว่าแต่ละแรงงานก็สูงใช้เล่นนะคะเพราะว่าแต่ละเดือนค่ะมีหนี้2ประเภทด้วยกันก็คือทั้งหนี้ส่วนใหญ่นะคะก็คือเป็นหนี้รวมนั่นเองค่ะหลากหลายเลยค่ะค่าใช้จ่ายซึ่งสูงมากก็คืออยู่ที่ 38.05% มีค่าใช้จ่ายตกเดือนละ 7,207 บาทค่ะนี่ถ้าเกิดไปรวมกับหนี้สินของภาคธนาคารที่ต้องจ่ายรายเดือนอีก 4,395 บาทซึ่งมีสัดส่วนถึง 23% ก็เฉียดหมื่นบาทแล้วนะคะยังมีหนี้บัตรเครดิตด้วยค่ะจ่ายประมาณเฉลี่ยละ 3,033 บาทหรือคิดเป็นอัตรา 16.01% ค่ะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ค่าจ้างแรงงานที่ควรปรับขึ้นมาก็สมเหตุสมผลที่ทางคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานต้องการเห็นนะคะไปดูฝั่งรายจ้างกันบ้างค่ะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรพร้อมแล้วหรือไม่นะคะก็มีเสียงหนึ่งค่ะที่ออกมาก็คือคุณธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์กรนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยบอกว่าการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำพิจารณาจาก3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องของเงินเฟ้อค่ะสภาพภาวะเศรษฐกิจและก็ความสามารถในการจ่ายของนายจ้างเองนะคะถ้ามาดูความสามารถในการจ่ายของนายจ้างค่ะปรากฏว่าถ้าขึ้นในปีนี้เลยคงไม่เหมาะสมนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะผู้ประกอบการก็อยู่ในภาวะที่ประคองตัวยอดขายก็ลดลงกำลังการผลิตก็ลดลงค่ะดังนั้นหากเป็นไปได้ค่ะนายจ้างเขาบอกเลยนะคะว่าในปี 2560 จะเป็น timing หรือว่าระยะเวลาที่ดีที่สุดนะคะในการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานโดยเขาบอกนะคะว่าเสนอให้นายจ้างขึ้นค่าแรงขั้นต่ำได้นี้ปี 2559 ควรจะคงไว้ก่อนค่ะคือประมาณ 300 บาท และก็ปี 2560 ถ้าเกิดว่าจะพิจารณาปรับขึ้นทั่วประเทศก็เห็นสมควรนะคะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาค่าจ้างแรงงานก็คงไว้หลายปีแล้วค่ะส่วนการปรับขึ้นนะคะเขาบอกว่านายจ้างก็ต้องมีการปรับตัวตามไปด้วยค่ะเมื่อต้นทุนเขาสูงขึ้นเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตหรือว่าการลดค่าใช้จ่ายจะตามมาทันทีเลยนะคะโดยนายจ้างแต่ละรายค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาจะต้องมีการปรับหรือว่าต้องการลดต้นทุนของเขาเองหลังจากมีการเพิ่มเรื่องของค่าจ้างแล้วนะคะก็คือการปรับค่าจ้างทุกระดับขึ้นค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องของการปรับค่าจ้างที่บางคนหรือว่าบางบริษัทไม่เท่ากันนะคะ360 บาทบางบริษัทค่ะมีค่าจ้างขั้นต่ำประมาณ400 บาทก็จะขึ้นไปเป็น460 บาททันทีนะคะส่วนเรื่องของการปรับตัวค่ะการลด OT นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีเรื่องของการลดกำลังการผลิตหรือว่าไปหันไปใช้พวกอุตสาหกรรมที่เป็นเครื่องจักรมากขึ้นนะคะมากกว่าที่จะใช้แรงงานคนตรงนี้ก็จะลดเรื่องของค่าจ้างแรงงานของเขาได้ค่ะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะก็เห็นเรื่องของการลดพนักงานในอุตสาหกรรมหลายๆที่แล้วนะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีค่ะสำหรับภาคอุตสาหกรรมดังนั้นอะไรที่สามารถลดต้นทุนได้ภาคนายจ้างเขาก็บอกว่าอยากให้ชะลอไปก่อนนะคะไปรอในปี 2560 ค่ะซึ่งตรงนี้ก็ต้องฟังเสียง2ด้านนะคะคือฝั่งของนายจ้างเองแล้วก็ลูกจ้างประกอบกันค่ะเพราะว่ามีผลกระทบนะคะต่อภาวะเศรษฐกิจโดยรวมแน่นอนค่ะ